ไอเรื่องวิธีการแก้ปัญหาเรารู้สึกว่า มันสามารถแก้ปัญหาได้ทุกคนเลยนะได้จากทุกส่วนอะเข้าใจปะคือหนึ่งอะการให้ความรู้เด็กอะก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีคนรณรงค์มานานแล้วที่บอกว่าเรื่องเพศอะก็ควรจะคุยกับเด็กได้แต่ว่าอาจจะต้องปรึกษาแล้วก็มีการหาวิธีคุยแต่เรารู้สึกว่าเด็กไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นานขนาดนั้นเพราะว่าเด็กอยู่กับโรงเรียนดังนั้นน่ะโรงเรียนน่ะควรจะให้ความรู้เด็กได้เว้ยว่าสิทธิในร่างกายของตัวเองคืออะไรอะ คุณเด็กประเทศเราอะ คูณเลขอะ เป็นก่อนรู้จักสิทธิในร่างกายตัวเองอีกอะ เราว่ามันไม่ใช่อะ เขาควรจะรู้จักสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวในชีวิตเขามากที่สุดก็คือตัวเขาเองให้ดีที่สุดก่อนที่รู้ว่าร่างกายเขามีสิทธิอะไรที่คนอื่นจะละเมิดไม่ได้เขาสามารถอนุญาตหรือปฏิเสธอะไรได้บ้างหรือเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เขาไม่ยินยอมแล้วเขาจะสามารถไปบอกใครได้บ้างหลายคนมักจะบอกว่าเมื่อเกิดปัญหาแล้วให้บอกคนใกล้ตัวเอิญเคยบอกคนใกล้ตัวมาแล้วค่ะแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือคนใกล้ตัวนั้นก็ไม่ได้มีความรู้ที่ว่าจะต้องไปบอกใครต่อ เขาก็ทำได้แค่ เฮ้ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันอาจจะทำให้รู้สึกดีหรือรู้สึกแย่ก็ได้นะแต่ที่แน่ๆมันไม่แก้ปัญหา ดังนั้นน่ะเรารู้สึกว่าอันดับแรกคือเด็กต้องมีความรู้ในเรื่องนี้ เด็กมักจะถูกสอนนะว่าแบบเฮ้ยพระสงฆ์มาไหว้คุณครูมาสวัสดีแต่ว่าเด็กไม่เคยถูกสอนเลยว่าคนเหล่าเนี้ยก็เป็นคนเหมือนกันแล้วเขาก็มีด้านมืดในจิตใจเหมือนกันแล้วเขาก็สามารถคุกคามเราได้เหมือนกันเราจะทำและปฏิเสธยังไงได้บ้างเพราะว่าส่วนมากแล้วการคุกคามทางเพศอ่ะ มันเกิดจากคนในครอบครัว เป็นหลักก่อนเนาะ จากครอบครัวลามมาสถาบันการศึกษาลามมาสถาบันทางศาสนา มันคือแบบสถาบันที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนดีทั้งนั้นเลยอะ แล้วต่อมาก็คือครูก็ควรจะมีความรู้ในเรื่องนี้การที่ถ่ายรูปแล้วบอกว่าอบรมคุณครู ลงทาง Facebook ไม่ได้ช่วยบอกว่าครูพวกนี้จะ ไม่ใช่ครูพวกนี้อะครูกลุ่มเนี้ย จะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้น การมาถ่ายรูปแล้วก็รับกระเช้าอ่ะแล้วบอกว่ามีสัมมนาเรื่องนี้แล้วบอกว่าครูจะเข้าใจเรื่องนี้ไม่จริง คุณควรจะมีกระบวนการในการฟอร์มความคิดครูในเรื่องนี้ ให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ